เมื่อยปะ
เดี๋ยวมาแล้วเด้ อ่ะ
เหนื่อย
เออแบตจะหมดเลย
เหนื่อยไหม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  เขาไปอัดเพลงมา
นางบ่คาใส่มาก สั่งแล้ว บอกแป้งมาปิ้นอีกไหมมันเหลือประมาณ4อัน
เขาอยากนอน
เขาจะมาเอาเครื่องละ ยังนี่บอกแป้งมาปิ้นแป้งปิ้นแน่ๆ4อันนี่ก็ฮิปแพ็คหมดเลยเนี่ย สาวพม่ามาแล้วเออสาวพรมาแล้ว
จ้าว่าไม่ แต่ หอมแก้มเขาก่อนเร็ว
แม่นเอานี่ไง
หอมแก้มเขาก่อนเร็ว
มาแล้วมันบอกหอมแก้ม มีคนมาหาเนาะต้องให้ต้องหอมแก้มเขาเนาะ
หอมแก้มเขาก่อนเร็ว
หึ
หอมแก้มเขาก่อน
สิได้อัน
เพื่อนแล้วต้องหอมแก้มเขา
เพื่อนนั่นแล้วเขาเมื่อยเขากลับมาจากเหตุงานเพื่อต้องหอมแก้มเขา
เอาแก้วมันคือสีนี่วะ
มันคนละรุ่นกัน
หรอ
เออ
อืม
เซ็นได้ไหม
เซ็นรุ่น
เพื่อนต้องหอมแก้มเขาเขากลับมาจากเหตุงานเมื่อยๆน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งกัน ไผได้แก้วไม่เสียใจน้ำเนาะเซ็นบ่ได้
อ๋อเพิ่นก็เปลี่ยนเรื่องเขาบ่ได้เว้าเรื่องแก้ว
เอาก็เถอะไม่เอาหอมไหม
บ่เพิ่นต้องหอมแก้มเขาเพราะเขากลับมาจากเหตุงานเมื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ
นั่นทำอะไรกัน หอมหอม หอมไหมหอมไหม
แม่นบ่เอา
บ่เลยเพิ่นเลย
เอาเขาเมื่อยแหมเขาขี่รถเขาขับรถคนเดียวเด้
บ่เหลียว
ว่าเขาก็ไปเบิ่งตึกคนเดียว เขาไปเบิ่งตึกออฟฟิศ
ได้บ่นอนตึกออฟฟิศ
โอ้บ่ได้แก้วไม่เซ็นบ่ได้เลย
เอาเพิ่นบ่อยากหอมแก้มเขาจำไว้เลยเพิ่นอย่าหอมเขาอีกจักเที่ยเลย
หอมได้ไหม
เครียดแล้วอ่ะ
หอมได้ไหม
บ่
สาวพรเครียดแล้ว
สลับกันเลยเขาบอก แมน ให้ย่าหอมก่อน
เพิ่นต้องหอมเขาก่อนเพราะว่าเขาเป็นคนเมื่อยมา
หอมเหม่งได้มั้ย
ฮะ
หอมเหม่ง
เอาแม่นเขาเจ้ามาเอาของแล้วบ่
ว่าเล่นน้ำเพิ่นแล้ว
หอมเหม่งมาแพ็กแก้วกันนี่นะ มานี่มานี่
มันง้อเขาเลย เขาเครียดอยู่
แมน สาวพรเครียดแล้วบ่ ไม่ใช่สาวพร ยังมาหนังกล้องไหม ยังมาหนังกล้องนี่เลย
บอ
ชาร์จแบตด่วนแบตเลย5%ที่ลงเลยนะ
เศร้าเลยเสียเรา
ฮะ
บ่เล่นนำ
บุรีน้ำละ
แมน
โรซี่กลางนางก้อย
อิหยัง
โรซี่กลางนางก้อย
อิหยังโป้ชิกันมาใส่
เอาบ่เคยเนี่ย คนไทยกับเจ้าซอลิงกันน้ำกันเขาเฮ็ดยังไง
เขา
บ่ ไปยังไง อันเดียวนี้ ซี่เลย กลาง นาง ก้อย เออเราเซาลิ้นน้ำกันเขาเฮ็ดอย่างนี้แหละ
นี่โป้งเฉยๆคนไทยเขาทำอย่างนี้โป้ง
โป้ง คนลาวนี่
ใช่ เพื่อ
เอาว่าบ่เสือ ถามแม่ไปเคยฮู้ว่าโปซี่กลางนางก้อย เป็นเด็กน้อยเขาก็สิว่าเซาลิ้นนำกัน
พูดอีกครับผม
ได้คนลาวเอ้อ เส้นมันใส่เสื้อคู่บ่
ย่า
ทีมันขึ้น
เฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดน
เอาเซ็นเบิ่งลองเซ็นเบิ่งดู
โอ
มันอ้อกบ่นี่นะ
มันไม่ออกปากกามันพัง ตึกไง
นั่นแล้วคิดจังได
เขาจะไปหาตึกอยู่สองอ๋อ
เอาแบต4%ที่ลงมา
เขาจะไปหาตึกอยู่สอง
เบิ่งแป๊บนึง500บ้านอหย่าง
เป็นกรรมการเด้อหมู่เจ้าอ่ะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนเออเตอ เอาอันนี้ออกก่อนมันสิบอกเตือนขึ้น ไม่ขายแล้วนะ ไม่ขายแล้ววันนี้ ยิ้มเหรอ
โอ้ยไม่ใส่ฟิลเตอร์เลยเขาไม่สวย
ถามทุกคนสวยบ่
ไม่สวย
ถามมึง
ไม่สวย
เขาบ่มักใส่ฟิลเตอร์บ่
เขาไม่สวยเขาไม่ได้แต่งหน้า เขาปัดแต่แก้มกับทาปาก
หอมหัวก็พอให้หอมหัว มอนเข้ากับมังงอกอะอะ หัวโคกหัวโนนะโปซี่กลางนางก้อย
ฮะ
โปซี่กลางนางก้อย
ไม่โป้งอย่างเดียว
อันอยู่ลาวเขาโปซี่กลางนางก้อยนะ
โป้งอย่างเดียวคือเซาเล่น
เอาโปซี่กลางก้อยกับเซาลิน
โป้งอย่างเดียวคือเซาเล่น
หาแม่คนลาวนี่อยู่นี่แม่นบ่
สั่งแล้วจ้า ทุกคนวันนี้เราไลฟ์กับพี่ปรางทิพย์นะคะ ไปดูกันนะ ตอนเย็นเด้อ เจอกัน
จักทุ่ม
2 ทุ่ม
ไม่เกิน2 ทุ่มนะ
ครับ
แมนจ้าแมนแมนเห็นบ่แมนเขายังเออ บ๊ายบายก่อนแบตจะหมด3% แล้ว
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
เจอกันนะคะทุกคน
บาย
หิวข้าว
1,135 คนบ๊ายบาย
คนมาบึงเขาหักกัน